บทอ่านเสริม เส้นด้ายกับสายชีวิต
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องบทอ่านเสริมเส้นด้ายกับสายชีวิตกันนะครับ ซึ่งคาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนสุดท้ายของหน่วยล้ำค่าภาษาเขียนแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
แม่กำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ แม่กำลังเย็บผ้าเช็ดหน้าผืนใหม่ให้ปุ๊กอยู่ยังไงล่ะจ๊ะ ว้าว จริงเหรอคะแม่ ปุ๊กดีใจจังเลย จริงสิจ๊ะ นี่แม่กำลังจะปักชื่อให้ปุ๊กนะ ปุ๊กอยากได้ด้ายสีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าจ๊ะ ปุ๊กชอบด้ายสีม่วงอ่อนหลอดนั้นค่ะแม่ ได้สิจ๊ะ แม่เก็บด้ายไว้เป็นระเบียบจังเลยนะคะ ใช่จ้ะ การเก็บด้ายไว้อย่างเป็นระเบียบ จะสามารถทำให้เราสามารถหยิบใช้ได้อย่างสะดวกจ้า ปุ๊กรู้ไหมว่าเส้นด้ายก็เปรียบเสมือนเส้นทางชีวิตของคนเรานะลูก เหมือนอย่างไรล่ะคะแม่ ถ้าปุ๊กอยากรู้เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังดีไหมจ๊ะ ดีค่ะ ดีค่ะ มีคนบอกว่าเส้นทางชีวิตของคนเราก็เหมือนกับเส้นด้าย ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างไม่มีหลักการและระบบระเบียบ คิด ทำ กิน อยู่ไปตามอารมณ์ เมื่อเกิดปัญหาก็เก็บหมักหมมเอาไว้ หรือแก้ปัญหาไปแบบขายผ้าเอาหน้ารอด ชีวิตย่อมยุ่งเหยิง จนในที่สุดก็กลายเป็นปมเงื่อนที่รัดตัวจนตาย สายชีวิตก็เปรียบเหมือนกับเส้นด้ายที่มีโอกาสดำเนินไปอย่างเป็นระบบระเบียบ หรือยุ่งเหยิงซับซ้อน เกิดเป็นปมเงื่อนที่แกะไม่ออกตามกระแสพัดพาของอารมณ์ที่หวั่นไหวตามสภาพแวดล้อม สายชีวิตที่ไม่ยุ่งเหยิงก็เปรียบเสมือนเส้นด้ายที่กรอไว้อย่างเป็นระเบียบในหลอดด้าย และสามารถดำเนินไปได้โดยไม่สะดุดหยุดชะงัก หรือขาดสะบั้นลง การใช้จ่ายเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในชีวิตคนเรา เมื่อยังเด็กเล็กอยู่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ หากได้ฝึกนิสัยอดออมถนอมใช้ ก็จะมีเงินสะสมเป็นของตนเอง พอเติบโตขึ้นสามารถทำงานหาเงินเลี้ยงชีวิตตนได้ ถ้าเรารู้จักคิด วางแผนรายได้ที่มีกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมกับฐานะ รู้จักเก็บออมเงินส่วนหนึ่งไว้ แม้แต่ละเดือนจะเก็บได้ไม่มาก พอนานเข้าไปก็จะเห็นได้ว่าเงินออมนั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าดีใจ
น้องๆกำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะครับเรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่ก่อนนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปพบกับกิจกรรมต่างดาวต่างแดนได้เลยครับ น้องๆครับตอนนี้เรากลับไปฟังเรื่องเส้นด้ายกับสายชีวิตกันต่อเลยนะครับ
ปัจจุบันที่มีสิ่งล่อใจให้เราอยากได้อยากซื้ออยู่มากมาย ยิ่งสำหรับวัยรุ่น ยิ่งได้เห็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเก๋ๆเพื่อนมีบัตร ATM โทรศัพท์มือถือรุ่นต่างๆน่าใช้มีของกินมากมายทั้งมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์สิ่งล่อใจที่ยกตัวอย่างมานี้ยั่วให้อยากและจูงใจให้จ่าย ถ้าเราไม่มีสติยั้งคิดใช้เงินเกินตัวกู้หนี้ยืมสินมาใช้ในที่สุดชีวิตก็ยุ่งเหยิงเหมือนเส้นด้ายที่พันไขว้เขวซับซ้อนกันจนยากที่จะคลี่คลายได้ ด้วยเหตุนี้ทุกศาสนาจึงมีหลักธรรมคำสอนให้บุคคลรู้จักดำเนินชีวิตอย่างมีสติรู้จักคิดพิจารณาความพอดีกับฐานะของตนเอง ฝึกตนให้รู้จักประหยัดเก็บออมแต่ก็ไม่ถึงกับบีบคั้นให้ชีวิตคับแค้นจนเกินไป ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแต่อยู่ที่การคิดการปฏิบัติตนของเราเองให้เส้นทางชีวิตเป็นทางสายกลางมีระบบระเบียบมีความสุขในการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายด้วยหลักการและหลักใจของเราเอง แม่คะ เรื่องเส้นด้ายกับสายชีวิตที่แม่เล่าให้ฟังเป็นการเปรียบเทียบที่ดีจังเลยนะคะ ใช่แล้วล่ะจ้าเป็นการเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายและทำให้เราจินตนาการภาพตามได้ นอกจากนี้ยังมีการสอดแทรกข้อคิดอีกด้วยนะคะใช่แล้วล่ะจ้าปุ๊กก็นำข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะลูก ค่ะแม่ปุ๊กจะเริ่มจากการเก็บออมและไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นก่อนเลยค่ะ ดีมากเลยปุ๊ก
เอาเลยครับน้องๆวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสวัสดีครับ